สวัสดีค่ะ วันนี้มากินนี่จ้าขนมจีนน้ำเงี้ยวนะจ้าแซ่บๆเลยจ้า มีใส่ตีนไก่นะคะ แล้วก็ใส่เขาเรียกอะไรนะกระดูกหมูด้วยนะคะ ใส่มีผัก แล้วก็มีผักด้วย เฮ้ยมาเด้อพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันจ้าแซ่บๆหลาย มาเด้อมาเด้อนี่ อร่อยค่ะ นี่ เป็นอาหารที่ชอบกินคือขนมจีน แซ่บจริง ใช้ได้ ไม่ได้ทำเองนะคะ <laughs> เพื่อนบ้านเอามาฝาก เขาเป็นคนเหนือพี่เขาก็เลยทำแล้วก็เอามาแบ่งให้ แบ่งปันกันค่ะ มีเพื่อนบ้านดี <laughs> เนี่ยดอกเงี้ยว ดอกอะไรนะ น้ำเงี้ยวดอกอะไรดอกงิ้วหรือเปล่าอะไรเนี่ยสูเรียกไม่ถูก <laughs> ดอกเงี้ยวหรือเปล่าใช่ดอกงิ้วไหม ใครบอกคอมเมนต์บอกใครทราบคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แซ่บละมุน signature กระดูกหมูค่ะ แซ่บ กินกับพริกทอด มันจะเข้ากันมาก พริกทอดพริกทอด เห็นไหมคะนี่ มันหอมมาก กินคำใหญ่ๆค่ะมันถึงจะอร่อยเนาะ แซ่บ แซ่บจริงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ